ชื่อนามสกุลอะไรคะบอกดังๆ
อ้าว
ชื่อนุชปุยทองค่ะ ปัญหาคือคนในครอบครัวเจ็บป่วยเวียนกันไปเวียนกันมาทุกคนเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
นางนุช มีปัญหา
เจ้าค่ะ
เรื่อง ตระกูลเลี้ยงผี
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
บทบัง
บางบทแม่มดค่ะเจ้าค่ะ
เป็นผีแม่มด บางบท
แม่มดเจ้าค่ะ
ครอบครัววุ่นวาย
เจ้าค่ะ
ป่วยกันทั้งบ้าน
เจ้าค่ะ เวียนกันไปเวียนกันมา
เคยมีส่วนร่วมหนึ่งคนในการฆ่าปลาดุกตายทั้งบ่อ
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาตระกูลเลี้ยงผีจะทำยังไงดี ผียังตามอยู่หรือเปล่า
เอาน้ำมนต์กินก่อนนะท่านเอ๋ย ดูกันเลยนั่นแหละหนา เป็นยังไงกันล่ะครับ
ผีมาหมดแล้วกลิ่นเกิน ไอ้เนี่ยเธอดูไฟมันติดอยู่ป่ะไฟ
ค่ะ ติดค่ะ
อ้าว สาเหตุที่ตระกูลเลี้ยงผีเพราะอะไร อยู่จังหวัดอะไรนะเวลานี้
เป็น จังหวัดสุรินทร์เจ้าค่ะหลวงพ่อ
สุรินทร์
ค่ะ
ค่ะ
อยู่สุรินทร์
เจ้าค่ะ
ต้นตระกูลเลี้ยงผีมาตั้งแต่บรรพบุรุษใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เกี่ยวข้องกับผีมาตลอดเลย บางบทนี่คืออะไรวะ
บางบทนี่คือไง
ไม่ทราบเจ้าค่ะเพราะว่า
เป็นชื่อเหรอคะ
มันเป็นเหมือนกับพวกผีที่แบบว่าบางคนเห็นบางคนไม่เห็นใช่ไหมหรือเป็นเหมือนกับพวกเมืองลับแล
ก็
เป็นวิชาอาคมท่านเอ๋ย
วิชาอาคม
พรางตาบังหูเลยนั่นแหละหนอพรางตัวนั่นแหละครา
อืม
นั่นแหละหนาวิชาอาคมแล
และเป็นผีแม่มดอีกใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แม่มดใช่ไหมท่าน
ถ้า
ก็เสกสรรได้อย่างนั่นแหละหนอ อันแม่มดนั่นแหละคราร้ายนักหนานั่นแหละเอ๋ย
เป็นผีแม่มดด้วยเป็นผีบังบทด้วยเลี้ยงผีเอาไว้ใช้งานเอาไว้เล่นงานคนเอาไว้ บริการลูกค้าหรือเปล่า
แล้วยังไงเจ้าเอ๋ย ไม่สืบทอดเลยกับเขาหรืออะไรหนา หรือเจ้าไม่ถ่ายทอดกับเขามาหรือคะนั่นแหละหนาข้าถามเจ้าหน่อยสิ
ก็ลูกหลานรุ่นหลังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
รุ่น ลูกหลานไม่รู้เรื่องค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ค่ะบอกลูกหลานไม่ค่อยรู้เรื่อง
เจ้าค่ะ
ไม่จากแม่เธอแล้วมีพี่น้องอีกกี่คน
แม่หนูก็มีน้องสาวเหลืออยู่คนเดียวเจ้าค่ะหลวงพ่อตอนนี้แต่อายุเยอะแล้วเจ้าค่ะ
มีน้องสาวเหลืออยู่หนึ่งคน อายุมากแล้ว
แม่เสียแล้ว
เธอรู้ว่าแม่เธอเนี่ย เกี่ยวข้องกับผีเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะเป็นตระกูลนะเจ้าค่ะ
ไม่ตัวแม่เธอ
เจ้าค่ะ
เขาก็ทำพิธีเลี้ยงผีอะไรด้วยใช่ไหม
มีเจ้าค่ะ
แม่ยุ่งเกี่ยวกับผีโดยตรงเลยแต่ไม่เคยบอกลูก
ก็ลูกๆก็พอรู้พอคร่าวๆเจ้าค่ะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงยังไงเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็เห็นกันอยู่ แม่เนี่ยยุ่ง
มันจะช่วยยังไงท่านเอ๋ยถ้าตัวเจ้าเลยนั่นแหละนะไม่รับไม่รู้เห็นคาแต่ทางบ้านแม่หนายังทำพิธีเอ๋ย
เจ้าค่ะ
ทุกวันนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
แม่เสียแล้วเจ้าค่ะ
แม่เสียแล้ว
เจ้าค่ะ
แต่ก็มีคนทำพิธีท่านยังสืบทอดกันอยู่นั่นแหละนะหากข้านี้ให้เจ้าเอาผีไปใหม่คราแต่ทางบ้านหนายังเรียกหาอยู่นั่นเอ๋ย
อ๋อไม่คือลูกหลานไม่เข้าใจนะเจ้าค่ะเพราะว่าอาการ
นอกจากแม่เธอแล้วมีใครอีก
ลูกหลานไม่เข้าใจ
ป่วยของทุกคน
ไม่เดี๋ยวก่อนคำถาม
ก็มี
นอกจากแม่เธอแล้วยังมีใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับวงการนี้อยู่คนในบ้านคนในพี่น้องเขามีเปล่า
ไม่ ก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าป่วยหนักทุกคนป่วยเวียนไปเวียนมาก็มีคนก็แนะนำว่า ต้องมีคนสืบทอดตรงนี้ ก็เลยแค่ไปทำสัญญาเอาไว้ว่าจะทำพิธีให้เขาแต่ตอนนี้มาเจอตรงนี้ก่อนก็เลยว่าจะหาช่องทางตรงไหนที่จะแก้ไขได้
เขาบอกว่าที่ผ่านมาคือเดี๋ยวคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยเขาก็เลย มีคนแนะนำให้ไปทำสัญญากับผีนะคะว่าต้องหาตัวแทนมา
เจ้าค่ะ
แล้วหาไปยัง
ยังเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ยังค่ะยังไม่ได้หาพอดีเขามาเจอหลวงพ่อก่อนเขาก็เลยมาหาหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ ถ้ายุติได้ก็หาวิธียุติเจ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วทุกวันนี้ใครจุดธูปใครไหว้ผีอยู่
ไม่มีเจ้าค่ะ
ทุกวันนี้ไม่มีใครจุดธูปไหว้ผีอยู่ก็รอแต่ว่าพวกเธอซึ่งเป็นทายาทใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
ที่จะต้องไปทำพิธีรับมอบ
เจ้าค่ะ
พิธีกรรมต่อเนื่องกันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้วเธอก็มาถามนี่ก่อน
ค่ะ
ว่าจะทำอย่างไรใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดากำลังจะส่งไม้ต่อมือกันแต่อยากจะขอถาม ในช่วงนี้ก่อน ว่าจะทำอะไรได้บ้าง เพราะว่าป่วยกันทั้งบ้าน
เจ้าค่ะ
มันยากสิท่านเอ๋ยสืบทอดเลยนานแล้วหนาอันบรรพบุรุษนั่นแหละค่ะกรีดเลือดสาบานหนาด้วยนั่นแหละอันลูกหลานต้องสืบทอดตลอดกาลมันยากไซเพราะเขานั้นสาบานไว้แล้วแท้
พวกต้นตระกูลปู่ย่าตายายมาตั้งแต่หลายทวดเทิดอะไรที่เขาไปทำ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ ขนลุก
อันนี้เป็นผีในตระกูลเขาหรือเปล่า อ๋อเป็นผีต้นตระกูลเองเลย เอายังไงดี <laughs> มีเสียงในฟิล์ม จะปล่อยลูกปล่อยหลานไหม
ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยลูกไม่ปล่อยหลาน แล้วจะให้เขาทำยังไงดี ไม่ต้องทำ อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วเธอยินดีเปล่า <laughs> ไอ้ลูกหลานยินดีเปล่า
และถ้ายุติการทำให้ลูกหลานทุกข์ทรมานได้นี่ลูกหลานก็ยินดีเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เขาบอกว่าถ้าทำให้พวกเขาหยุดทรมานได้เขาก็ยินดี
อ้าว ผีต้นตระกูลตั้งใจฟังให้ดี ทำให้เขาป่วยกันหรือเปล่า แล้วเขาป่วยด้วยเหตุผลอะไร ป่วยกันเองเหรอ ผีตระกูลไหนวะ เป็นอะไรเป็นผีบังบดผีกระหือเอ้ยผีกระสือผีอะไรผีปอบผีอะไร ผีกระหังผีอะไร
มัน อันนี้มันเป็นประเพณีถ้าทางเหนือก็คือผีฟ้านะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เป็นประเพณีค่ะทางเหนือก็คือผีฟ้า
ปอบผีฟ้า
ค่ะ
เจ้าค่ะ
ผีฟ้าค่ะหลวงพ่อ
แล้วที่พวกเธอป่วยกันทั้งบ้านนี่ป่วยมานานยัง
ก็ทุกวันนี้ถ้า
ป่วยกันมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะแม่
กี่ปี
กี่ปีแล้วคะ
น่าจะประมาณเกือบ10 ปีแล้วค่ะ
เกือบ10 ปีแล้วค่ะหลวงพ่อ
เจ้าค่ะ เวียนกันไปเวียนกันมาอยู่ในครอบครัว
เวียนกันป่วยเดี๋ยวคนนั้นป่วยเดี๋ยวคนนี้ป่วย
ที่บ้านมีกี่คน
ค่ะ
ที่บ้านมีกี่คนคะ
ประมาณ เกือบ10 คนเจ้าค่ะ
เกือบ10 คนค่ะ
ทรมานมากค่ะแม่
อย่าเพิ่งหัวเราะยังคุยไม่รู้เรื่องเลย ตั้งใจฟังให้ดี ลูกหลานป่วยเขาก็ทรมานสิ ทำเขาหรือเปล่า เอาแล้วใครทำเขาอ่ะ เขาทำกันเอง หรือมีผีอื่นมาแทรก ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเป็นปู่ย่าตายายไม่ดูแลลูกหลานได้ยังไง แล้วเขาลงเวลาเขาลงเขาทำอะไรกัน
เขาก็มีพิธี ฟ้อนรำนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ฟ้อนรำค่ะฟ้อนรำ
แค่แต่รำแค่แต่ฟ้อนแค่แต่กิน
ค่ะ พ่อแม่
เหล้ากินไก่กินเป็ดไปตามเรื่อง
ค่ะ ค่ะแม่เคยเป็นจนหมอรักษาไม่ได้
แล้วใครอ่ะเป็นคนตระกูลเลี้ยงผีอ่ะคืออะไรเนี่ย
หนูจำได้แค่ว่ายายทวดคือนางซุมโต๊ะเงินเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นแม่มดหรือเปล่า
ยายทวดค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
ยายทวดเขาชื่อนางทรงโต๊ะเงิน
นางทรง
ซุมนางซุมโต๊ะเงิน
นางทรง
ซุมเหรอ
ค่ะค่ะ
โต๊ะเงินค่ะ
ซุมโต๊ะเงินค่ะ
ทรงโต๊ะ
ซุ
โต๊ะ
ซุมค่ะซุม
มเจ้าค่ะ
ซอโซ่สระอุมอม้าค่ะซุมโต๊ะเงิน
ซุม อ๋อนายซุม
นางค่ะ
อ๋อ นางซุมโต๊ะเงินค่ะ
อ๋อเป็นคนประเทศไหนวะเนี่ย เป็นคนกัมพูชา
สุรินทร์
สุรินทร์เหรอ
ค่ะ
สุรินทร์สุรินทร์
สุรินทร์เขาก็เลี้ยงกันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม
ก็ประเพณีของคนเขมรโดยตรงค่ะอาจารย์หลวงพ่อ
โอ้
สุรินทร์มันติดกับกัมพูชาไงใช่ป่ะ
ค่ะ
ลำพองไม่ต้องมาผม
เผื่อจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ส่วนใหญ่ผมอยู่เมืองไทย
อ๋อติดเรื่องไทย อ้าว นางซุมโต๊ะเงินหรือเปล่า หรือไม่ใช่ ไม่ใช่ใหญ่กว่านางซุมอีกใช่ไหม
ไม่ใช่
คะมีอีกไหม
ใช่ใช่ใหญ่กว่า
เป็นอาจารย์ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่ทราบเลยค่ะแม่
อ๋อเรียกว่า เสียงแหลมเสียงคม แสดงว่ามี power เอายังไงดี ลูกหลานเขาไม่พร้อมแล้ว ขอปล่อยเขาได้ไหม
ไม่ปล่อย
ไม่ได้ จะช่วยเขาก็ไม่ช่วยช่วยได้ไหม ช่วยก็ไม่ได้อีกปล่อยก็ไม่ปล่อยอีก
แล้วจะต้องให้ทำยังไงเจ้าคะ
เขาจะมาบวชให้แล้วนาง ต้นตระกูลอาจารย์ใหญ่ รับบุญแล้วก็ไปเกิดเลยบายบายกันไป ตามนี้เปล่า ไม่โอเค แจ้งมาเลยต้องการอะไร ตกลงเป็นผี เขาเรียกว่าผีอารมณ์ดีเหรอ มันเป็นยังไงเวลาเขาลงมาเขามียังไงบ้าง
ก็เขาก็ฟ้อนรำแม่หนูที่ป่วยรักษาไม่ได้นี่ ร่างกายของท่านจนบิดเบี้ยวนะคะหลวงพ่อ แต่พอได้ทำพิธีแล้วก็
ด้วยเวลาผีลงแม่เธอเขาลงอาการเป็นไง
ฟ้อนแม่ลงมาแล้วทำไงฟ้อนลำ
จ้ะ
ฟ้อนลำค่ะหลวงพ่อล
รำเหมือนผีฟ้าทุกอย่างค่ะแ
ชอบลำอย่างเดียวลื่นเริง
ำแบบผีฟ้าทุก
ม่
ผีฟ้า
อย่างเลยค่ะ
จ้ะ
อ๋อเป็นผีลื่นเริง ผีอารมณ์ดี ชอบหัวเราะ เขาบอกเขาไม่เกี่ยวนี่ว่าทำไงเจ็บป่วยอ่ะ
แล้วทำไมล่ะคะ
ยังไง
มันมีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้นอีกหรือเจ้าคะ
ชื่ออะไรจ้าหัวหน้า ต้นตระกูล
อาจารย์ใหญ่ชื่ออะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งใจฟังให้ดี เป็นตระกูลเขาหรือเปล่าหรือมั่วเข้ามา
เป็น
เป็น <laughs> เป็นต้นตระกูลเขา
ต้นตระกูล
อ้าว เขาขอยุติแล้ว เขาลาออกจากตระกูลนี้แล้ว ไม่ให้ลาออกเหรอ เอาแล้วทำไงช่วยก็ไม่ช่วยอะไรก็ไม่ช่วยทำอะไรก็ไม่ทำ อย่าเพิ่งหัวเราะก่อนตอบก่อน แล้วเธอจะเอาไงเนี่ยเขาไม่ช่วยอะไรเลยแล้วไม่ให้ออกอีก
แล้วจะให้
เขาจะบวชให้จบไปเลย ตามนี้ อันนี้ต้องกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสุรินทร์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เอาไงดีอ่ะ เธอเอาหน้ากากออกหน่อยดิ
หนูก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เจ้าค่ะหลวงพ่อหนูก็คิดว่าพอจะแก้ไขได้
ก็คิดได้เลยเนี่ยมันมาหัวเราะอย่างนี้แล้ว อาตกลงจะช่วยเขาไม่ช่วยหัวเราะไม่ช่วยอีก แล้วให้เขาออกไม่ออกไม่ออกอีก แล้วจะเอาอะไรจากเขาอ่ะไม่เอาอีก
อ่า
อยู่กันไปอย่างนี้เหรอ แล้วไปไล่ไอ้ผีที่ทำให้ป่วยได้เปล่า ไม่ได้อีก
อืม
เพราะอะไรไล่ไม่ได้ สู้มันไม่ได้
สู้ไม่ได้
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
แล้วใครทำให้ป่วยรู้เปล่า
หรือ
ใคร
รู้ค่ะ
ผีพ่อผีแม่มัน
ผีพ่อผีแม่มัน
พ่อผีแม่มัน
ผีพ่อผีแม่ค่ะ
ผีพ่อผีแม่
พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนะ
ลูกหลานไม่เคารพ
พ่อยังอยู่
ลูกหลานไม่เคารพค่ะ
ลูกหลานไม่เคารพ
มันดื้อมันดึงมันด่ามันกัด
มันด่าพ่อด่าแม่ใช่ไหม
มันไม่ฟังมันถกมันเถียงมันดื้อผีหักคอหามัน
อ๋อ นี่เขาเรียกอะไร
มันก็สมน้ำหน้า
เขาก็สมน้ำหน้าค่ะเพราะว่าลูกหลานดื้อค่ะ
พอมันดื้อแล้วมันไปด่าพ่อด่าแม่มันด้วยใช่ไหม
ไม่นับถือพ่อแม่
อ๋อไม่นับถือพ่อแม่
ว่าเป็นโบราณเก่าเต่าตุน
อ๋อ
สมัยใหม่เรี่ยวแรงเร็วดีกว่าคิดเร็วทำเร็วไม่เคารพพ่อแม่โบราณตามมาตำนานพาทำแต่เหยียบย่ำด้วยการเป็นคนสมัยใหม่
ใช่ป่ะพวกเธอคิดแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อคือน่าจะเป็นรุ่นของแม่ที่แม่ไม่เอาอะไรเลย
คือไม่ไปร่วมรับรู้ไม่ไปร่วมกิจกรรมกับแม่
เจ้าค่ะ ค่ะ
แม่ไหว้แม่เว้ยแล้วก็ไหว้กันไปเอง ไม่ไปสอบไม่ไปถามไม่ไปช่วยอะไรต่าง
คือหนูรุ่นลูกน่ะ
ๆมันก็เหมือนกับว่า
ใครแนะนำอะไรหนูทำทุกอย่างกับแม่แต่ว่าแม่ของหนูนี่คือไม่ทำอะไรเลย
แม่เธอไม่ทำอะไรเลย
เจ้าค่ะ
ก็แสดงว่าผีบรรพบุรุษก็เล่นงานพ่อแม่เธอด้วยใช่เปล่า
เจ้าค่ะ
แม่เธอก็ป่วยด้วย
ป่วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อ๋อตั้งแต่เขาลงโทษตั้งแต่รุ่นแม่มาแล้วใช่ไหม
แล้วจะต้องให้ทำยังไงเจ้าค่ะ
คือแม่เธอก็ไม่สนใจเรื่องยายเรื่องย่าอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เธอเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เขาก็เลยเล่นงานพวกเธอทั้งหมดเลย
อ๋อ
ไปแล้วเยอะเลย
<laughs>
ตกลง เดี๋ยวเพิ่งหัวเราะก่อนเดี๋ยวคุยกับพระก่อน
เอกลักษณ์
อีกแล้ว
เอกลักษณ์ เยี่ยมยอด
พวกหนูนะยินดีที่จะทำตามว่าถ้าจะให้ท่านไปเกิดใหม่ได้
นี่ เดี๋ยวก่อน เท่ากับลงโทษรุ่นแม่มันแล้วใช่ไหม ตัวแม่มันน่ะก็ไม่สนใจด้วย
ก็นึกว่าพวกมันจะสำนึก
อ๋อ
ท้ายมันก็ไม่สำนึก
มันก็ไม่ทำดิ
ไม่โกรธไม่ว่าพวกมึงก็ดูต่อไป
นี่เขาเรียกเป็นทวดของทวดเลยใช่ไหม
ต้นตระกูล
รุ่น
ต้นตระกูล
มึงเลยแหละ
ต้นตระกูลเลยเขาก็ไม่ต้องลงโทษหรอกเขามีรุ่นอื่นๆมาลงโทษมันเองใช่ไหม
อืม
ใช่ แล้วมึงไม่ต้องเอาบุญให้กู กูไม่ได้ยุ่งกับมึง
คดีนี้
ไม่ต้องเอาบุญให้กู
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
กูไม่ยุ่งกับมึง
ไปพูดกับทวดมันเองใช่ไหม
อยากรู้ชื่อข้าไหม
อยากรู้สิต้นตระกูล
ต้นตระกูลชื่อผีเสื้อไง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อ
ต้นตระ
และจะให้เขารักษา แนวทางนี้ไปตลอดแค่ไหน
ไม่รู้ไม่ต้องการอะไร
ไม่บอกต้องการอะไร
เอาแล้วเนี่ยขาดช่วง นี่ขาดช่วงไปตั้งแต่รุ่นแม่เธอแล้วใช่ไหม
ใช่แล้
เจ้าค่ะ
ผีเสื้อโอ้โหชื่อผีเสื้อเลย
ว พวกบัญชีสัญญาเอง
ฉีกสัญญา
พวกมันฉีกสัญญาเอง
ฉีก
กรรมเอ
ก็
ฉีก
ง
คือ
สัญญา
คุณแม่ของคุณแม่ค่ะฉีกสัญญาเองค่ะ
บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายพวกมึงลั่นไว้เอง ว่าจะดูแล ส่งน้ำส่งท่าส่งปลาอาหารให้ความรักเคารพยำเกรงบรรพบุรุษเกียรติเลือดเกียรติเนื้อสาบาน
อื
สุดท้ายแล้วพวกมึงก็มาดูถูกดูแคลนฟ้าดินเลยลงโทษพวกมึงเอง
ม
รุ่นแม่ รุ่นแม่เธอทำผิดไปแล้ว อ้าว
ไปได้หรือยัง
เดี๋ยวก่อนท่านผีเสื้อ สรุปแล้วแนวโน้มแล้วก็
หมดแล้วนะ
ข้อยุติคืออะไรปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่ ตามกรรมของมันพวกมันอยากดูหมิ่นดูแคลนพวกมันไม่อยากเคารพเองให้กรรมใจนั้นตามสนองฟ้าดินเองเดี๋ยวมันสำนึกได้มันก็จะรู้ทางออกเอง
โอเค
ไปแล้วนะ
bye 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 ผีเสื้อ ท่านเทวดา ช่วยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยสัญญาเลยนั่นแหละเนาะมันยากอย่างถึงนั่นแหละพอจิตใจมนุษย์หนอหลายยุคหลายชั่วคนหลายชั่วหลายชาติกันแล้วท่านกี่เลือดสาบานกันนั่นหนอเอาหยดลงดินนั้นยังไม่พอพระธรณีหนอเป็นพยานฟ้าดินอีกท่านเอ๋ยกี่ชั่วโคตรเลยลูกหลานข้าต้องเคารพศรัทธาในบรรพบุรุษค่ะหากใครหนาทำผิดในนั่นแลหากตระกูลไหนหนอไม่เคารพหากตระกูลไหนหนอไม่เคารพเยี่ยงแท้หากตระกูลไหนหนอไม่เคารพบรรพบุรุษแท้นั่นแหละหนอขอฟ้าดินลงโทษทัน
นี่คือฟ้าดินลงโทษแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเป็นคำสาบานเลยนั่นแหละหนอเป็นคำกล่าวไว้นั่นแหละพอไม่มีผีไหนหนอหรือทำอะไรเอ่ย
และในเวลานี้จะมาทำอะไรเพื่อที่จะได้มีช่องทางออกบ้าง
มีช่องทางอยู่ท่านเอ๋ยไม่ยากเลยหรอกนะทำบุญกันให้มากพานั่นแหละพาสวดมนต์ภาวนารักษาศีลเอ๋ยทำไปเรื่อยๆนั่นแหละอย่าท้อแท้นั่นหนาพวกเธอเอ๋ยทำไปเถิดความดีจะเกิดเอ๋ยหากทำเลยได้ดีก็ดีขึ้นมา
ทำไปเองเดี๋ยวจะมีทางออก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
และจะมาถือศีลไหว้พระอะไรสักจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นได้ไหม
มันก็ได้อยู่แลแต่ไม่แท้แค่จำนวนหนึ่งหนาต้องทำไปตลอดนั่นแหละครับหรือจนตายหนานั่นแหละท่านเอ๋ย
กลับไปที่บ้านไปประชุมคนที่บ้านเลยพวกเราถูกสาปด้วย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคำสาปเลยถอนยากนั่นแหละนะต้องเอาบุญกุศลนั่นแหละค่ะใจพวกเจ้านั่นหนาต้องนิ่งเย็นนั่นเอ๋ย
คือพ่อหนูนะเขาไม่ชอบเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อะไรนะ
พ่อเขาไม่ชอบค่ะ
ได้ เจ้าค่ะ
พ่อเขาอะไม่ชอบ
ก็จึงแสบเลยเด้
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ชอบถึงยอมเป็นเช่นนี้
คือ หนู หนูเคยคุยกับพ่อแล้ว
ก็ไม่ชอบก็เจอดีนั่นแหละนะทางพระธรรมก็ไม่เอานั่นแหละคราผีนั่งคาถึงเล่นหัวนั่นแหละเอ้ย
จ้ะ
ไม่ชอบแล้วไปแต่งงานกับคนตระกูลนี้ได้ไง ก็ตระกูลเขาก็มีอยู่แล้วนี่
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ
พูดถึงอ่ะ
พอพูดถึง
ให้พวกคนมอญนี่เหมือนกันนะเขาห้ามนะเอาลูกเขยไทยเข้าไปถ้าเข้าตายนะตายนะถ้าใครผืนตายหมดเลย
เจ้าค่ะ
เพราะเป็นคำแบบว่าเป็นประกาศสิทธิ์ของตระกูลของชนชาติเชื้อชาติเขา
หนูนะพร้อมจะ
และไอ้พ่อเธอ
หนูนะพร้อมจะแก้ไขแต่ว่าพ่อเขาไม่ชอบแบบนี้
เขาบอกว่าเขาตัวเขา บ้านเขาว่าพร้อมจะแก้ไขแต่ว่าพ่อเขาว่าไม่ชอบ
ก็ไม่ชอบไปแต่งงานกับเขาไปเอาลูกสาวเขาแล้วไม่ยอมรับของเขา พ่อเธอยังอยู่ป่ะ
อยู่เจ้าค่ะ
แล้วอาการเป็นไง
พ่อก็เจ็บป่วยมาเรื่อยค่ะแต่ก็ดีขึ้น
ท่านเทวดาเขาก็ต้องจัดการลูกเขยด้วยใช่ไหม
ท่านเอ๋ยข้าบอกเลยนั่นแหละนะถึงเจ็บป่วยตอนนี้แหละครับให้ตั้งใจสวดมนต์หนารักษาศีลแลอันตัวเขาบอกว่าเขานั่นแหละไม่ชอบแท้สวดมนต์แหละท่านเอ๋ย
พ่อก็ไม่เอาทางนี้ด้วยแล้วก็ไม่ไหว้พระสวดมนต์ด้วยใช่ไหม
แต่พ่อเป็นคนที่บวช
คนดีอ่ะก็ส่วนคนดีแต่ว่าเขามีประเพณีของเขาหากเราไม่ยุ่งกับทางนี้เนี่ยเราก็ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเราเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เขายังเห็นใจ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ว่าในเมื่อไม่เอาแบบเดิมแล้วก็ยังเอาแบบที่มันเจริญรุ่งเรืองที่มันดี
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาไม่เอาอะไรเคยเลย เขาก็ต้องลงโทษสิ
เจ้าค่ะ น่าจะผ่าน
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
น่าจะผ่านประมาณเป็น100-200 ปีหรือเปล่าเจ้าค่ะหลวงพ่อนานมากเลย
เธอบอกไม่เอาอย่างนี้นะผมจะไปเอาแบบพระพุทธแล้วนะเขาก็ไม่ว่าไงเธอดีขึ้นไงเธอทำดี นี่ก็ไม่เอานั่นก็ไม่เอาไม่เอาแรงสิ้น แล้วเอาลูกสาวเขาได้ไง
เจ้าค่ะ
ถ้าฉันเป็นอะไรว่าเป็นต้นตระกูลแล้วมาคนในตระกูลฉันไปเนี่ยแล้วไม่ยอมรับพฤติกรรมของฉันเนี่ยโอ้มัน ก็หยามกันนี่ว่า ต้องบอกว่าผมไม่เอาหน้าพ่อแต่ผมจะไปไหว้พระผมจะไปบำเพ็ญอย่างงี้ลูกไปทางดีก็ ยินดีด้วยอะไรก็ไม่เอาหมดเลย
เจ้าค่ะ
อย่างนี้ก็ถือเป็นกรรมแล้วใช่ไหม
พ่อกับน้องสาวหนูไม่เอาเลยพูดกันไม่ได้ หนูนะยังไงก็ได้ค่ะแม่
เธอเป็นผู้นำไปพาที่บ้านไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญไป
จ้ะ เขาไม่เอาอะไรเลยค่ะหลวงพ่อ
มีอะไรก็ขอขมากรรมกันไป
<laughs> เจ้าค่ะ
ให้บรรดา บรรพบุรุษทั้งหลายฝ่ายแม่เธออะไรต่างๆเนี่ย
เจ้าค่ะ
ได้รับรู้รับทราบยกโทษทำความดีไปเรื่อยๆเขาอาจจะใจอ่อนก็ได้
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเหมือนดีเลยนั่นแหละนะเอาความดีคุณธรรมนั่นแหละค่ะธรรมะหนาผมไว้นั่นแหละเอ๋ย
อ่ะ ไม่มีทางออกเพราะว่า แม่เธอไปสาบานสัญญาไว้ และแม่เธอก็ไปปฏิเสธเอง
เจ้าค่ะ
พอแม่เธอปฏิเสธเองด้วยเกรงใจ สามี มันก็เลยเขาก็รอวันเวลา เมื่อไหร่พวกเธอดวงตกเขาก็เล่นงานกันหมด
เจ้าค่ะ
เพราะเขารักษากันมา กี่ชั่วอายุคนแล้ว
หนูก็เตรียมที่จะหาเงินหาอะไรที่จะทำพิธี
อะไรนะ
ต่อแล้วแต่ว่า
ก็คือคุณแม่เขาแบบว่าเตรียมแบบว่าปัจจัยคือ
ไปต่องาน
ใช่จะไปต่อแบบว่าก็คือพิธีหรือเปล่าคะพิธีอะค่ะ
เจ้าค่ะ แต่ว่า
คือเข้าใจไหมบางอย่างนะ
เจ้าค่ะ
ไปสาย กับไม่ไปบางทีมันก็มีค่าเท่ากัน
เจ้าค่ะ
เช่น เครื่องบินจะออก10 โมง เราไป11 โมง 12 โมง กับเราไม่ไปค่าเท่ากันนะว่า
ค่าเท่ากันค่ะ
ตกเครื่องบิน ไปไม่ได้เหมือนกันณเวลานี้ยังไม่รู้แต่ว่าต้องไปลุ้นเอา
เจ้าค่ะ
นะ คือพวกเธอไปอยู่ในฐานะที่จนมุมแล้วจึงหันกลับไปหาเขา
เจ้าค่ะ
และพวกเขาถึงหัวเราะแบบนี้ไง เนี่ยผีฟ้าเบอร์หนึ่งเขาก็หัวเราะว่า พวกเธอดูถูกดีตอนนี้ก็จะมาหาทางออก จะมาหาวิธีแก้ไข โดยที่พูดง่ายจนมุมแล้วเขาเลยหัวเราะใหญ่เลยไปแล้ว <laughs> ท่านเทวดา ก็ต้องให้เขาไปทำพิธีที่จะไปต่อกันหรือเปล่าหรือว่าให้เขาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญเพียรไปเลย
ไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญเพียรไปเลยท่าน จิตใจนั้นแน่วแน่นั่นแหละนะ หากไม่มาทางนี้นั่นแหละครานั่นแหละนะก็เจอดีอีกนั่นแหละแต่ยังว่าอันมนุษย์ท่านเอ๋ยจะฉุดเลยได้หรือเปล่านะอยู่ดีๆให้มานั่งสวดมนต์ภาวนาจะทำกันไหมหนาแหละท่านเอ๋ย
ใช่ใช่พระสวดมนต์
ก็ไม่เป็นไรทำไม่ทำไม่เป็นไรแต่ท่านเทวดาชี้ทางออกให้มีแค่หนึ่งทางเท่านั้น
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เจ้าค่ะ
เพราะเจ็บป่วยกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
เจ้าค่ะ
อ้าวก็แปลว่ามีทางนี้ทางเดียวเธอก็ไปเป็นหัวขบวนให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมฟังธรรมอยู่สุรินทร์ใช่ไหมเขาก็มีวัดดีมี
เจ้าค่ะ
พระดีก็ไปหาท่านก็ให้ท่านพาสอนไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปอุทิศให้กับบรรพบุรุษทั้งหมด
เจ้าค่ะ
เข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
ไปได้
เจ้าค่ะ แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งเจ้าค่ะหลวงพ่อเรื่องที่ปลาดุกนะคะ
เรื่องปลาดุกอะค่ะฆ่าปลาดุกทั้งบ่อ
ตาดุ
ค่าปลาดุกทั้งบ่อเลย
ตายทั้งหมด
ท่านเทวดายัง มีคดีเรื่องปลาดุกอีกจะแก้ไขได้อย่างไรบ้าง
แก้ไขได้ท่านเอ๋ยรู้สึกผิดเลยใช่ไหมหนาอยากจะหมดกรรมกันแล้วใช่ไหมครับ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เจ้าบวชหนาได้ไหมเล่าเอ๋ย
ได้เจ้าค่ะ
บวชได้
เอาบุญแก้กรรมให้ป่านั้น20 วันนั่นแหละท่านหนอ
ได้เปล่า
ค่ะพฤษภา
บวช20วันได้
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เดือนพฤษภาค่ะ
เจ้าค่ะ
พฤษภาจะบวชให้ปลาทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
เอาปลามาปล่อยนะท่านเอ๋ยเป็นร้อยตัวเลยนั่นแหละหนอไถ่บาปไถ่กรรมที่ทำไว้พอพร้อมกับบุญบวชหนอ20
เจ้าค่ะ
วันแล
เจ้าค่ะ
โอเคเปล่า
สังฆทานหนึ่งชุดนะท่าน
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
สังฆทานหนึ่งชุด
เอ๋ยชุดขาวเลย 2 ชุดนั่นแหละหนาแค่นี้ก็ได้นั่นแหละ
เจ้าค่ะ
ขาว
ครับ
เธอจะได้หมดกรรมกับปลาไปก่อนทีละเปาะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเธอเคยไปบวชที่ไหน
ยังไม่เคยค่ะมาที่นี่ค่ะหลวงพ่อ
เธอถ้าไปบวชแล้วเธอก็พยายามพา
บวชที่ไหนบวชนี่เหรอ
บวชที่นี่กัน
เอาบวชที่นี่ครับ
ค่ะ
เธอพยายามพาคนในครอบครัวปฏิบัติธรรมไปตามนี้
หรือว่าบวชที่ไหนก็ได้หรือเจ้าค่ะ
หลังจา กที่เธอมาบวชแล้ว
เจ้าค่ะ
เธอก็บอกทุกคนเนี่ยตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไป
เจ้าค่ะ
เพื่อที่จะให้ผีตระกูลของเธอนั่นน่ะเขาได้บุญไปเรื่อยๆเขาอาจจะใจอ่อน
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
ตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ขั้นแรกเลยอย่างนี้นั่นแหละนะที่ข้าให้สวดมนต์ภาวนาไปก่อนคราเพื่อให้เขาได้พลังหนานั่นแหละเอ๋ยอ่อนลงเย็นลงนั่นแหละท่านฟ้าดินนั้นจะลดลงนั่นแหละนะค่อยว่ากันอีกทีนั่นแหละคราก็จะถึงคราวหนาหาทางออกได้เอง
ตามนี้ไปได้
เดี๋ยวได้ยิน